โหไฟ
อุ้ย นี่โคตรตึง
โหพี่ตึงเกิน
อุ้ยข้างข้างข้างนี้ ข้างหลัง อุ้ย
เชโด ตึงเกิน
อุ้ยอุ้ยไปเลยครับไปเลยครับ
สาวไปดิ
ไปลุมมันเลยครับ
โห
อุ้ย
คุณพี่ตึงเกิน
เดี๋ยวหนูสามให้เอง
สวัสดีครับ หลายๆ คนอาจจะยังไม่รู้นะครับว่าผมไลฟ์สดทุกวันที่เพจ exp channel นะครับใน Facebook นะครับผมก็จะมีทั้งการ test clan ก็จะเจอกันได้ที่นี่นะครับหรือว่าเป็นการ test นักแข่งก็จะเจอกันได้ที่นี่เหมือนกันนะครับ
คนนี้น่าจะ
ไม่ว่าจะเล่นกับคนดูหรือว่าปลอมตัวเป็นไก่สุ่มทีมไปปั่นคนก็เจอกันได้ที่เพจ
ตึงไม่สู้พี่เขาหรอก
exp channel นะครับผมถ้าใครอยากร่วมรับชมความสนุกแบบนี้นะครับก็อย่าลืมนะฮะฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับผมแล้วก็อย่าลืมปรับเป็นเห็นโพสต์ก่อนด้วยนะฮะก็ขอขอบคุณทุกคนล่วงหน้าเลยนะครับที่เข้าไปกดติดตามให้นะครับผมหวังว่าเราจะเจอกันในไลฟ์สดนะครับผมเจอกันครับผมบาย
สวัสดีคุณเอ็กซ์สวัสดีครับพี่ชาวดีนะครับสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ พฤหัสสวัสดีครับ
เจอเรียเจอตึง
เฮ้ยผู้สาวเฮ้ย
ฮะ
เจอตึงเจอตึง
เอาเหี้ยใครแช่แข็งกู้
เอ้ยโอ ยผู้สาวทั้งตีเลย เอาละเอาละลืมลูกลืมเมียครับงานนี้ครับ
แก
ครับครับ ไอ้เชี่ย
เดี๋ยวตามเพื่อนเดี๋ยวตามเพื่อน
เอา
เดี๋ยวเราตามเพื่อน
สวยอยู่สวยอยู่
เดี๋ยวพี่จะขอเพื่อนเข้าแคนด้วย
สวยอยู่
ตรงไหนครับตรงไหน
ตรงไหนก็ได้ครับ
โอเคโอเค
ตามนะครับ
เดี๋ยวนี้คือแบบแม่งกูเป็นไอเว้ย
โควิดเหรอ
I love you
อ่าฮะ
เรียกคน
เอ้า I love you
I love you ก็มา มาผมเองผมเอง
ให้ระวังเพื่อนมันมานะเว้ยอุ้ยอุ้ยมึงข้างหลังข้างหลัง
หลังเหรอ
เอ๊ะ
อุ้ยอุ้ยโอ้โห ไปด้วยครับไปด้วยครับ
อุ้ยมึง
ไปด้วยครับไปด้วยครับไปด้วยครับ
มึงเล่นไหม
โอ้โหได้ก่อนผู้สาวเฮ้ย
กูเป็นเล็ก
เฮ้ยโคตรแหลกเลยอ่ะ
ไปครับ เอา
ล้างเครื่อง
อ้าวอ้าวอ้าว
เขาไม่ไปกับเรา
อะไรนะเก่งหล่อใจบาปเก่งล่อใจบาปมึง
เอา ไปด้วย
คนขอเป็นเพื่อนกูคือแบบ มีแต่คนเลิศเลิศ
โอ้ยเหี้ยแก้วเกิน
โอ้
ไม่คือแบบเลิศเลิศที่แปลว่าประชด
เขาไม่ให้พี่ขึ้นหรือเปล่าอ่ะได้เลยผู้สาวมาขึ้นมาเดี๋ยวผมพาไป
หาของ
เอ้ยอย่านะอย่านะโอ้โอ้โอ้
เอาแค่ที่ไหนล่ะ
โอ้เพื่อนอ่ะผู้สาวทิ้ง ผู้สาวทิ้งผมไม่ปักธงนะ ผู้สาวครับ โอ้ผู้สาวแบบไม่ให้เราซ้อนนะอะไรอย่างเงี้ย ถ้าพี่ปักธงใส่เขาเขาจะเปลี่ยนใจพี่ซ้อนท้ายหรือเปล่าวะทุกคน อาจจะเป็นไปได้เนาะเดี๋ยวต้องลองเสี่ยงดูเนาะ มันมีอยู่สองกรณี
เลย
หนึ่งเขาว้าวกับถ้าปักธงกับแบบ
ตรงไอ้นั่นอะ ตรงบ้านสีน้ำตาล
อีกแบบหนึ่งคือโอ๊ย ไอคนนี้มันขี้แอคอะไรอย่างเงี้ยเขาอาจจะไม่ชอบก็ได้นะ
เห็น มาค่ะ
เออ แล้วผู้สาวไปยืนอะไรอยู่ในนั้น
เอ้ยมีคนชุบกัน
เอาผู้สาวโดนรุมโดนรุมเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อุ้ยอุ้ยคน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 
ไม่ได้ไม่ได้
อ๋อนั่นไงเห็นแล้ว
เพราะมันอยู่ตรงนั้นไง
ออกมาดิออกมาดิ
น่าน่ามันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้วมันเจ็บมันเจ็บ เฮ้ยแพท
เอาดิเหี้ย
ข้างหลังเลยปะ
เออมึงก็เอาดิ
มา โดมปะเออ เอาดิเออ
เอ้ย
เออ
เจโด
เอ้ยอย่าโด
ดุย
อย่าโด มาพี่มาแล้วผู้สาวพี่ช่วยพี่มาช่วย
หนูชอบหมาก็ไม่เอามาเลี้ยง
อ่ะไปด้วย อ้า ผู้สาวขาเลาะ
เออบ้านกูมีหมาสองตัวเลยนะมึง
เสียใจทุกตัว
มัน
อุ้ย
เฮ้ย
พอดีกูชอบมด
เฮ้ยเขาเริ่มอ่อนไหวแล้วเขาเริ่มอ่อนไหวแล้ว
นี่มดกูคือแบบ
เขาให้พี่ซ้อนท้ายด้วยน้องๆ
เยอะอ่ะเลย
อุ้ยงั้นนั่นมันขายไปได้
โอ้โหอ้าว
ใจอุ้ยเจอคนตึง
อ้าว ทำไมผู้สาวทำอย่างนี้
ว่ะเยโดเยสเยสอยู่ในบ้านอยู่ในบ้าน เนี่ยมาพี่ชายแก้หัวบางทำไมอ่ะ
เอาโทษทีอีเหี้ยมันอยู่ไหน
ช่วยด้วย
อีแตกแตกแตกแล้วแตกแล้ว
แต่โอ
เฮ้ยใครฆ่า
ช่วย
เค
ผู้สาว
ช่วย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 เพื่อนก่อน
อ๋อมันอยู่ข้างบนมึง
แพททำใจทำใจแพท ระวังแพทเหี้ยกูหลับไม่ได้ กูหลับ
โอ้ยวอกูมีอยู่หกลูกเว้ย
คุณเพ่ปักธงไม่ได้นะคะ
อ๋อโอเค
หนูเห็นนะคะ
แพทหลีออก
เขาเห็นแล้วเขาเห็นแล้ว
ก็ดูเกิน
เขาเห็นแล้วรู้จัก เห็นไหมผู้สาว
พอกูจะบุกแล้วมันจะแหลกนะโทรศัพท์ขอจริงโอ้ยแหวนกูเหลือเก้าเครื่องโคตรร้อนเลยว่ะ
ผู้สาวเขาไม่ค่อยเขาไม่ค่อยอินกับปักธงสักเท่าไหร่นะจริงๆผู้สาวอะ
โอ้กูเราว่าอยู่
เพราะผู้สาวเขาบอกว่าถ้าจะซื้อปักธงอะ
เฮ้ยเห็นเห็นแล้วเห็นแล้ว
เอาเงินมาแต่งหนูดีกว่าอะไรอย่างเงี้ย
เออเออกูก็เห็นแต่ว่าอย่าเพิ่งเปิดค่ะอืมเย้
เออ
มา
เฮ้ยมันมาแล้ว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 
อย่ารถต่ำ
ยิงหัวได้ไงชุบหน่อย
โอ้ยเชี่ยแม่งมึงอย่าเพิ่งตายดิ อยู่กับกูก่อนสัส
อุ้ยเสี่ยวมากเลยว่ะเมื่อกี้อะอุ้ย
เออเหี้ย
เหี้ย
กูไหวแล้ว
ทำร้ายว่ะ
เชี่ยกูไม่มีปืนชาร์จเลยโอ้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 เหี้ย
มี
เออ
ฉันต้องการกล่องยา
มึงเล่นอะไรวะเนี่ย
เหี้ยมึงก็ลงไปเกิน
กูยังไม่ได้ปั๊มยาเลยอุ้ยมันมีคู่ไม้มันมีคู่ไม้
แล้วมึงโดดลงไปทำไม
อุ้ย นี่โคตรตึง
โหพี่ตึงเกิน
คนไรเลยค่ะพี่ชาย มึงเมื่อกี้เป็นอะไรอ่ะ
แล้วมึงโดดลงไปทำไม
เอาก็งงมันบีบไงเออต้องโดด
โอ้โหมึงก็แบบกระโดดลงไปแล้วแบบเอื้อฉันเป็นลม คุณพี่เป็นลมเหรอคะ ไปดิคะ
กูว่ามันเหลือตีหนึ่งแน่เลยว่ะ เอาเอาเอางงง อุ้ยข้างข้างข้าง
ตั้ง
ข้างหลัง อุ้ย
เชโด ตึงเกิน
เฮ้ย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 คนละตี้หรือเปล่า
คนละที่คนละที่
เฮ้ยให้มันบุกกันก่อน
แต่นะผู้ไม้ผู้ไม้อะ
เฮ้ยเฮ้ย
เชด
เจโจ้
เหลือสองตัวพี่จัดเลย
เฮ้ยมันมีระเบิดนะคือแบบอืม
เอามา
เอาไปว่ามันมีตัวอยู่สองตัวตรงนี้ลงอุ้ย อุ้ยเอา
แค่สองตัว
พี่ชายเอ้ย
เฮ้ยค้าง โอ้ดูดิโอ้ โอ้ย เฮ้ยเขาจะให้พี่เล่นปะเนี่ย หรือว่าพี่ต้องสุ่มทีมใหม่แล้ว อ้าวมาแล้ว
ไอ้เหี้ยกูโคตรท้อเลยว่ะ วาละ
<laughs>
ได้
เอ้า ของแก้มือแล้วกันเมื่อกี้ไม่ได้แชมป์
แบบ ทำมา
แล้วทำไมเขาแต่งตัวแบบนี้อ่ะ คือว่าเขาต้องมี กล้ามทองไหม
<laughs> กล้ามทองเหรอผู้สาวถามหาแต่กล้ามทอง
อีกค่ะ
โอ้อีนี่ นั่นไงกู
กดเลยครับ
โอ้
ว่าแล้ว
ย กูว่าอะไรเห็นปะเว้ย
<laughs>
ทอง ไม่เลย
มันมีปากมันก็ต้องมีกล้ามท้องป่ะเออ
ให้ฝากให้ฝากเดี๋ยวเขาหาว่าแอค เอาชุดนี้แล้วกันเป็นผู้สาวด้วยแล้วกัน
เอ้ยชุดนี้สวยสุดแหละจริง เล่นอีกไหม
กดเลยครับ
อืมเออสวยเกิน
ผมสวย
สวยสุดในตี้แหละจริง
ผมสวยสุดในนี้
เออเขาต้องมารุมแน่เลยอ่ะ สวยโคตรสวยเลย
ก็กดไปเลยสิคะ
โอ้ยน้อยๆน่าจะเจอแบบสุ่มมาเจอผู้สาวเนี่ยน้อยมาก ปักธงเพื่อเพิ่มความหล่อเท่ในตัว เอาไว้แอคกับผู้ชายได้อยู่
สู้สมรภูมิเอาตัวรอดสู้อย่างมีสไตล์
แต่กับผู้สาวน่าจะไม่ค่อยแนะนำสักเท่าไหร่โอ้โหเมืองนี้พี่ไม่ช่ำเลยว่ะ
โอ้โหไม่ชีพ
เมืองนี้ไม่ช่ำเลย
จบละ
ไม่ค่อยได้เล่นเลยจริงๆ
แก้มเคยเล่นปะ
แบบเนี้ย
อุ้ยเป็นต้นไม้นี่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  เอามา เอามาเลย
โอ้
ล้ม
สวยเพื่อนโอ้โห
เป็นที่อะไรเลย
โอ้โห
ตลกตัวเองว่ะ
เออ
ไม่คือยิงกว่าจะตายอ่ะจริง
โอ้โหถ้าไม่ได้เพื่อนนี่
เอายาไหมนี่นี่
พี่ตายแล้วดิ
เฮ้ยพี่มันมากล้ามทองพี่ช่วยหนูด้วยฮัลโหล
โอ้ยเหี้ยมึงเพิ่งเห็นแล้วกล้ามทอง
พี่
ยิงเลย ไอ้วะ
พี่มาแล้วพี่
เนี่ยมึงไปเอาเหรียญอยู่ในกล่องศพกูมีอยู่
กล้ามทองเหรอกล้ามทองเหรอ
เหรียญอยู่ในกล่องศพกูมีอยู่
อืม
เฮ้ย
อืม
พี่ปังสอง
เจอ <laughs> เจอกล้ามด่าเข้าไปเป็นไง
ไม่มีโอ้ยยากูมีสองอัน
เหี้ยมึงเก็บไป
ไม่ได้เว้ยเจอผู้อยู่กับผู้สาวเฮ้ย
อ้าว
อยู่ผู้สาวเราต้อง
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราชุบเอง
แม้ว่าจะไม่กล้าบวกเราก็ต้องบวกนะ
ลงไปเลยครับพี่ชายอุ้ยเอ้า
แม้ว่าเราจะไปซิลเราก็ต้องสู้
มึงเป็นพนมชุบหรือเปล่า
น้อง ไม่คิดจะสร้างตำนานเลยอ่ะ
เหี้ยกูเห็นแต่เกมนี้
เฮ้ย น้องๆเขาหัวเราะอันนี้โอ้ยโอ้โหดูเสียงหัวเราะดิ
อุ้ย ว่าทำไมเป็นคนไม่ดี ไม่เหลือกี่ตัว
ตัวเดียวเหี้ย
ไม่กล้าเข้าเลยมึงไปดิ
โอ้โหเหี้ยกูไม่มีไอโว
เถียงกัน
ไม่มีเหมือนกันนั่นไงนั่นไง
พี่ไปเอง
อุ้ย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 ไปเลยครับไปเลยครับ
สีสาวไปดิ
ไปลุมมันเลยครับ อุ้ย
คุณพี่ตึงเกิน
เดี๋ยวหนูตามให้เอง
ใช่มีเหรียญไหมแก้มมึงอะ
อุ้ยสองเลย อ่ะเออกูมีอยู่สี่เหรียญอุ้ยอุ้ยคนข้างหลังคนข้างหลัง
เพื่อนลงมาเถอะมันเยอะเกินแถวเนี้ยเพื่อนเอ้ย
อุ้ยอุ้ยแหลก
เหล็ก
ผู้สาว
โทรศัพท์อยู่ดี
อย่าไปวิ่งวนอยู่แถวนั้นเลยมันโล่งเกิน
เดี๋ยวไปชุบ
โล่งเตอะ ไอ้วอลไปสองลูกนี่
ไปไปอย่าพึ่ง
บอกเลยนะ ไม่น่ารอด
อุ้ยอุ้ย
โอ้ยเนาะผู้สาวสองคนนี่
มันยังไม่
เอียนั่นพังอีกแล้วด้านพัง
อย่าลงไปอย่าลงไปอย่าลงไป
กูว่าแล้ว
มึงมันยังไม่ไป
กู
โอ้ย
ว่ามันยังไม่ไป
พี่ชายมันมีสองตัวเว้ย
ด้านนั่นนั่นข้างเลย
นั่นไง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 สองตัว
นั่นไงมัน อยู่ได้
อุ้ย
เป็นโอ้ What you would is in the moon แอดเอ้ย
ครับมาแล้วครับพี่
เอ้ย
พี่ข้างมาพี่ข้างมา
ด้านหลัง
ข้างมา มากับข้าง
อะไรข้างหลังเลย อะไรข้างหลัง
อุ้ย
เพื่อนเข้ามาก่อนแล้วเพื่อน
นี่ว่าจะ
เยอะเกิน
อุ้ยโคตรตึง อุ้ยอะ
เพื่อนมาแล้ว
ไป <laughs>
อุ้ยเฮ้ยพี่ชาย
ไม่ตามมาวะ
เอ้ยกล้าทองกล้าทองไอ้นั่นปะ ใช่ไหมวะมึง
ใช่เหรอ
เออเนี่ยอุ้ยอุ้ยระเบิดอุ้ย มึงเงียบเงียบ
แล้วมันขึ้นไปได้หมดแล้ว
มาแล้ว
จับทงพงเลยคุณพี่
อือ อุ้ยข้างบนข้างบนมันมีข้างบน ข้างบนรอยิง
กล้ามทอง มันตายพี่สองรอบแล้วเนี่ย
เธออยู่นะจ๊ะ
เออไม่รู้ไหม ไม่กล้ามของคนเดิมแหละใช่ไหม
เออก็คนเดิมนั่นแหละ
เออมันจะพิชิตใจสาวไงคนเนี้ย
แต่ก็สู้คนนี้ไม่ได้หรอก
จริงๆคน
ว่าคนนี้พี่เขาตึงเลย
<laughs>
โอ้พี่เขาตึงอยู่แล้ว
พี่ข้างหลัง ใช่ไหม
ใช่เหรอ
ใช่
ไม่รู้
ว่าข้างหลังมันหมดแล้วนะ
นั่นไงรู้ว่าอะไรข้างหลัง อุ้ยอุ้ยอุ้ยมันเล่นไอ้นั่น
โอ้โห
อุ้ย
สองเม็ดไม่ตาย
ตุยหมดเลย
ตุยหมดเลย
คนละตี้เหรอแก้ว
พี่จะไปยัง
ไปครับต่อเลยครับ ต่อเลยครับต่อเลยครับ
จะไปยัง เอโด เฮ้ย เฮ้ย
ไอ้เหี้ยตอนแรก
พี่มันมาแล้วมันมาแล้วไอ้ต้นไม้เขียวๆอ่ะข้างหลัง พี่ข้างหลัง โอ้ยแหลกเออเอออ่ะ อุ้ยเกือบเลย
ต่อย
นะคะ
กระโดดยิงหัวเช็คช็อต